นี่คือสภาพของมดที่ตายนะครับตายยกลังเลยนะครับ ด้วยสเปรย์สูตรธรรมชาติที่เราทำขึ้นมาปลอดสารพิษ ทุกอย่างทำจากธรรมชาติและได้ผลในการฆ่ามดไล่มด 100% ครับ ทำง่ายๆต้องลองไปทำดูนะครับ
พ่อครับทำไมเดี๋ยวนี้บ้านเรามีมดเยอะจังเลยครับ ทั้งมดดำและมดแดงเยอะไปหมดเลยครับพ่อ พ่อครับหาวิธีไล่มดให้หน่อยครับ
สังเกตเห็นไหมครับ ตอนนี้บ้านผมมดมากันเต็มเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเสนอไอเดียนะครับวิธีไล่มดและกำจัดมดนะครับ ช่วงนี้นะครับเข้าฤดูฝนนะครับที่บ้านผมเนี่ยจะมีมดทั้งมดดำมดแดงเนี่ย ขึ้นบ้านเยอะไปหมดเลยนะครับก่อปัญหาในบ้านมากครับมดพวกนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเสนอวิธีทำสเปรย์หรือน้ำยาไล่มดฆ่ามดง่ายๆโดยใช้วัสดุง่ายๆที่เราหาได้ง่ายๆรอบๆตัวนะครับที่สำคัญคือราคาถูกครับไม่แพงเลยและยังใช้ได้ผล 100% ครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับ ว่ามันจะง่ายขนาดไหนครับผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับรับรองครับว่าง่ายมากครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะทำน้ำยาไล่มดมีดังนี้นะครับ อันดับแรกคือน้ำเปล่านะครับ อันดับที่2น้ำยาล้างจาน อันดับที่3น้ำส้มสายชู แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ฟ็อกซี่นะครับเอาไว้ฉีดนะครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆแค่นี้เองครับ ประหยัดมากแล้วครับแล้วหาได้ง่ายๆรอบตัวครับหาซื้อง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนี่นะครับน้ำเปล่า เราใช้น้ำยาล้างจานนะครับ2ช้อนนะครับ แบบนี้นะครับ2ช้อน แล้วก็คนนะครับคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากคนแล้ว เราก็ใช้น้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูเนี่ย ใช้3ช้อนนะครับ นี่นะครับ3ช้อน แล้วคราวนี้ก็คนครับคนให้เข้า ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ง่ายไหมครับแค่คนอย่างเดียว พอเป็นเนื้อเดียวกันปุ๊บเราก็นี่นะครับฟ็อกซี่เดี๋ยวเราใช้ กลวยนะครับจะได้ง่ายต่อการกรอกลงขวดนะครับ เดี๋ยวเราเทเลยครับ ครับเทเต็มขวดเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับน้ำยาไล่มดของเราครับ ซึ่งส่วนผสมหลักๆก็มีแค่น้ำส้ม กับน้ำยาล้างจาน ผสมกับน้ำเปล่านะครับก็จะได้เป็นขวดนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำยาขวดเนี้ย ไปลองฉีดในที่ที่มดเดินผ่านหรือในบริเวณที่แบบมีมดเยอะๆนะครับแล้วไปดูปฏิกิริยานะครับว่ามดโดนน้ำยาตัวเนี้ยแล้วมดจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นที่ที่มดผ่านนะครับแล้วฉีดเลยครับ ฉีดให้ชุ่มๆเลยนะครับแบบนี้เลยครับ ฉีดเลยนะครับเพราะแถวเนี้ยมดจะเยอะมากครับ นี่ครับผมจะฉีดไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าพอตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างพอฉีดแล้ว และบ้านผมเนี่ย จะเลี้ยงนกด้วยนะครับเห็นไหมครับมีกรงนก และตรงข้างล่างกรงนกเนี่ยจะมีพวกเศษอาหาร เศษอาหารเนี่ยก็จะมีพวกมดเห็นไหมครับมดเนี่ยเดินกันเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำยาที่ผมทำเนี่ยมาฉีดตรงนี้นะครับมาไล่มดมาฆ่ามดตรงนี้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฉีดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับฉีดเลยครับตรงที่มดอยู่มดมาฉีดให้หมดเลยครับตรงนี้ ฉีดเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีมดด้วยครับผมฉีดให้หมดเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ และตรงนี้เป็นประตูทางเข้าห้องที่ผมใช้เลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงนกและเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ผมก็จะฉีดกันไว้เลยครับแบบนี้นะครับเอาแบบชุ่มๆเลยครับ นี่ครับฉีดกันไว้เลยนะครับ มดจะได้ไม่เข้าห้องนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงของผมก็จะได้ปลอดภัยจากพวกมดพวกนี้ด้วย ฉีดแบบชุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับฉีดกันไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับหลังจากที่เราฉีดน้ำยาไล่มดฆ่ามดแล้วนะครับว่าผลลัพธ์หลังจากฉีดจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือซากของมดนะครับตายเยอะมากเลยนะครับเพราะตรงเนี้ยเป็นห้องที่เราใช้เลี้ยงนกนะครับแล้วจะมีเศษอาหารแล้วมดพวกเนี้ยชอบไปกินเศษอาหารของนกนะครับผมก็เลยฉีดน้ำยาไล่มดฆ่ามด ตรงบริเวณที่เลี้ยงนกนะครับ เห็นไหมครับ ตายเยอะมากนะครับมด น้ำยาของเราเนี่ยได้ผลนะครับ ดูดิครับ นอนตายเยอะมากตายเกลื่อนเลยครับ นี่นะครับ ผมลองกวาดพวกซากมดมารวมกันนะครับ เห็นไหมครับ ซากมดเนี่ยหลายร้อยตัวเลยนะครับที่ตายนะครับ ด้วยน้ำยาของเรานะครับ ดูดิครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่เราฉีดน้ำยาไปไม่มีมดเลยครับ เห็นไหมครับ ห้องสะอาดมาก ไม่มีมดมาเดินสักตัวเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำยาของเราเนี่ย ถือว่าได้ผลมากเลยนะครับ น้ำยาไล่มดสูตรง่ายๆ ประหยัด ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้และได้ผล 100% นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AngPao PingAn Family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ